โดโมโดโมสวัสดีครับ NOINORA เกครับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปต่อ หลังจากที่เจาะหูนะครับเป็นเหล็ก ไอ เทปปังนะครับเหล็กอีต้าเนี่ยครับเหล็กแผ่น หนาเก้ามิลนะครับก็ได้เจาะหู นะครับได้เฮ็ดคลิปเจาะหูตอนนี้ก็สิมาเริ่ม เฮ็ดคลิปเชื่อมต่อเลยครับ แบบเชื่อมงานตัวนี้ก็สิได้เชื่อมต่อหลังจากที่เจาะหูเสร็จแล้วนะครับผมก็ต้องมาตัด ตัดเหล็กตรงกลางของเหล็กแผ่นนี่นะครับใส่แก๊สตัดครับ ก็ก่อนที่ตัดแก๊สตัวนี้ก็ ก็คือแบบต้องเจาะหูก่อนนะครับเนาะเจาะหู เพื่อสิให้แก๊สมันเข้าไป มันสิได้เจาะง่ายครับมันสิบ่ระเบิดออกนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กแผ่นนะครับเนาะ ก็ต้องหาช่องลมให้มันก่อนละครับ ก็สิเป็นเทคนิคจักหน่อยนะครับก็ เขาก็สิตัดกันประมาณนี้แหละครับก็สี่เหลี่ยม พื้นผ้านะครับก็สิใส่เหล็กแป๊บตัวนี้นะครับเนาะ ก็ตัดออกมาแล้วก็เจียเพื่อให้เหล็กแป๊บเข้าได้นะครับเนาะ ก็ ตรงนี้ก็สิได้เจียไคสกีครับบากตรงขอเชื่อมครับ เพราะมันจะได้เกียร์เหล็กนะครับก่อนนั้นผมก็เตรียมแผ่นดีตาลงไปครับ เพื่อเป็นแบบ เวลาตั้งงานนะครับมันสิได้เสมอกันนะครับมันนี่ก็ ใส่เค้นครับเพราะว่ามันงานแผ่นใหญ่ครับอันตรายจังหน่อยครับมื้อนี้ หลังจากที่เจาะหูนะครับเจาะหูตรงกลางเรียบร้อยแล้วครับก็คือตรงนี้ก็สิเป็นตั้งตั้งเสานะครับ ตั้งเหล็ก ไอ้แป๊บ สี่เหลี่ยมนะครับเนาะ เหล็กตัวนี้ก็เฮ็ดเองครับเชื่อมเองตามรูปขึ้นมาเขาต้องการขนาดความยาว อยู่ที่เก้าสิบกับสองร้อยนะครับเนาะ ก็เจาะหูครับเจาะหูก็มีมาทับปูครับก็เฮ็ดตับเกี่ยวครับก็คือแบบเขาต้องการตับเกี่ยวสองจุดจากข้างล่างข้างบนสูงยาวเท่าไหร่นะครับ ก็หลังจากตับเกี่ยวแล้วเราก็ต้องเช็คเช็คหูเกี่ยวว่าเออโอเคบ่ครับเราขันใส่น็อตใส่น็อตตัวนี้กับโบลูโตโอเคบ่ครับหลังจากนั้นก็เริ่มตั้งครับตั้งฉาก ต้องใส่เค้นยุกครับเพราะว่า ตัวนี้ก็คือแบบ เขาตั้งข้างล่างไว้แล้วครับ ความสูงความหยังก็วัดไปครับ เพื่อบ่ให้มันผิดพลาดนะครับถ้าได้เชื่อมมาแล้วมันผิดก็คือต้อง เสียเวลาครับ ต้องมาตัดกันอีกไหม หลังจากที่ตั้งผมก็ต้องใส่เหล็กครับเหล็กพยุงไว้ครับก็คือเหล็กพยุง เพื่อบ่ให้เวลาเขาเชื่อมเขาหยังมันสิบ่ได้งอนะครับ มันจะเอียงหน้าเอียงซ้ายเอียงหลังนะครับก็คือต้องการเป็นเทคนิคจังหน่อย ซ้ายขวากันนะครับกันบ่ให้งานเสียรูปนะครับเนาะ นี่ก็เชื่อมไปครับรอยเชื่อมตัวนี้เขาบ่ให้เชื่อมใหญ่ครับข้างบนครับเพราะว่ามันสิมีเหล็กมาสุบอีกทีนึงนะครับเนาะ สำคัญตรงนี้บ่ได้อยู่ทางหน้าครับสำคัญตรงนี้ข้างหลังครับตรงนี้ครับผมได้พับได้ได้ พลิกงานมาแล้วนะครับเนาะนี่ครับตรงนี้ครับก็ตรงนี้ครับคือต้องเชื่อมอย่างแน่นเลยครับ ตรงนี้ต้องเชื่อมให้แน่นครับเพราะว่า งานตัวนี้ มันใส่แรงสูงครับ เดี๋ยวเขาไปรับช่วงต่อครับ ตรงข้างข้างหน้าที่เห็นนั่นคือเชื่อมแบบหน่อยๆครับ หลังจากเชื่อมมาแล้วเราก็ต้องเกลี่ยให้มันเรียบครับ เกลี่ยเรียบนี่ก็ไทละครับ ไทละ เกลี่ยให้มันเรียบเพื่อเขาสิได้เอาไปประกอบงานต่อไปนะครับเนาะ ตรงนี้ก็สิระวังจังหน่อยครับ อันตรายเวลาพลิกงานขึ้นครับ ข้างล่าง ข้างล่างนี่ก็เสร็จแล้วครับ ผมก็เชื่อมแล้วก็เกลี่ยไปครับ มันสิอันตรายจังหน่อยครับ บ่อยากให้ผู้ใดมาอยู่ใกล้ครับ เวลาพลิกงาน ครับ อันนี้ก็ต้องระวังเองครับ แบบมันถ้าเกิดเราเฮ็ดงานเฮ็ดหยังไปถึกผู้อื่นแล้วเราต้องรับผิดชอบครับ ถ้าถึกเจ้าของก็บ่เป็นหยังครับ เราเก็บเองครับ ตรงนี้เฮ็ดเจ้าของเฮ็ดเจ้าของก็หนีเองนี่นะครับ ถ้างานมันผิดมันเกิดผิดพลาดอิหยังครับ หลังจากนั้นก็เชื่อมออกมาเสร็จ จากรูปอันนี้ก็เริ่มทำความสะอาดครับ เกลี่ย ทำความสะอาดปุ๊บก็เริ่มทาสีครับ ก็พ่นซาบิโดเมะครับ ซาบิโดเมะก็สีรองพื้นสีกันสนิมบ้านเฮานี่ครับ เพราะว่าเขาสิไปทาสีข้างนอกอยู่ตรงเกมบาร์ครับ อีกที่หนึ่งครับโอจักสั่งลูกค้าเขาก็รับงานต่อไปนะครับ ผมก็รับผิดชอบทาซาบิโดเมะเฮ็ดให้มันเรียบร้อยครับ คือเสียคลินิกของผมครับ ผมก็ทาเรียบร้อย พองานแห้งสีแห้งก็รับครับแลบยกขึ้นส่งงานครับ เสร็จแล้วครับงานมื้อนี้ครับ